ห่างหายจากปลาช่อนคลองไปนาน นี่เป็นคลองแถวบ้านนะ คลองนี้ผมสมัยผมเดินเท็กซัสแรกๆเลยนะ จะมาตกบ่อย เดี๋ยววันนี้เราจะไม่เอากล่องใหญ่ไปนะครับ เรามาเดินคลองเราก็จะแบ่งใส่กระปุกเล็กไป ตัวเบ็ดมีตะกั่วนี่ มีตะกั่วห้ากรัม สองกรัม สามกรัม เผื่อขาดนะครับ ลูกปัดลูกเล็ก ผมจะใช้เบอร์หนึ่งโอนะวันนี้ อ่ะ เหยื่ออยู่นี่ แค่นี้ ครีม เอาไปนะครับ กรรไกร clipper ไปครับ เดินเรื่อยๆ สาย street fishing เราอยู่ฝั่งนี้เราก็ตีไปฝั่งนู้น พอเราอยู่ฝั่งนู้นเราก็ตีมาฝั่งนี้นะ แปลกไหม <laughs> เออ แล้วทำไมเราไม่ตีฝั่งนี้วะ ตกกี่คันเนี่ยลุง
ไอ้คัน
<laughs> ปลาอะไรครับ
ปลาหมอปลาดุก
อ๋อ
กินเท่านั้นอ่ะ
ได้บางยัง
ปลาช่อนตัวไม่โต
อ๋อ ปลาช่อนด้วยเหรอ
อ่าเมื่อวานนี้ได้สามสี่ตัว
ไส้เดือนเหรอ
เดือน
อ๋อ
หมอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห
หกคันเจ็ดคันอะไร
หกเจ็ดคันพายเรือ ชิลมาก หยอดเข้าไปนะครับ ไม่มี <laughs> นั่น กัดอีกแล้วครับ โอ้โห นั่นเห็นไหม สายวิ่งนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ครับ หลุด โอ้โห โหดูฟอง มันติดสายเนี่ย วัดไม่ถนัด ปลาคลองนี่กัดแล้วต้องใส่เลยนะ ไม่งั้นลากไปติด สวะนู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมด เฮ้ย นั่นกัดแล้วครับ ว่ายย้อนมาไม่รู้นะ หูลูดคาย เดี๋ยวผมจะตีผิวน้ำดูนะ ว่ามันจะกัดไหม ผมจะกอผิวน้ำเลย เขย่าไปด้วย เพราะน้ำมันตื้นนะ ไงมันเห็นอยู่แล้ว เผื่อจะมี action ที่สวยๆ นะครับ ให้น้าๆดูกัน โอ้นะ อุ้ยนั่นโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ลากสายไปแล้วเห็นไหมครับ สายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว โอ้ยหลุด สงสัยจะตัวเล็ก นู่นนู่นอุ้ยฟองแตก โอ้ยเบ็ดไม่เปิดด้วยนะ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าดุ กัดผิวน้ำเลยนะ ผมผมบอกแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยต้องมีตัวแน่ๆ ตัว นอนอยู่ เนี่ยผมเคาะผิวน้ำมาแบบเนี้ย โอ้มันออกมาซัดเลยปุ๊บ <laughs> ไปแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีตัวนะ มีตัวขยับ แต่ไม่รู้มันตามมาป่ะนะ เดี๋ยวผมลองตีซ้ำ นะผิวน้ำ ผิวน้ำนี่แหละ ไม่ใช่ อุ๊ย โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โหยังโหด นิ่งนิ่งยังไง ร้อนหรือยังไง วัดแล้วนะ อือหือ อือหือหูใหญ่ครับ หูใหญ่ หูช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่นะ โอ้โห กัดยังโหดอ่ะ นี่ โอ้โห โดดด้วย สุดยอด ไซส์นี้ นี่ครับ เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย ยกขาดไหมเนี่ย ยกเลยนะ ฮึบ โอ้โห ดูไซส์ครับ เฮ้ย ไซส์สวยเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ปลาช่อน โอ้โห นี่ครับ เหยื่อ เห็นไหม พริม ไอ้ปล้องจูเนียร์ ของก็ดีจริงๆ ใช้เทคนิคกอผิวน้ำ นะครับ นี่ เท็กซัสปลาคลองผิวน้ำ แม่ ผมบอกแล้ว อย่าให้มันเจอปลาคลองเนี่ย <laughs> ถ้ามันเจอมันเอาแน่ นั่น ผมว่ากัดแล้วนั้นอะ ไม่โดน ตัวเล็ก เห็นเลย ซ้ำดิ ปึ๊บ อุ๊ย กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เห็นไหมครับ อุ๊ย ขาด ไม่ขาด <laughs> เอาเหยื่อกูไป เฮ้ย ปลากัดปะวะ เฮ้ย ปลากัดจริงด้วยครับ วัดลอยมาเลย โอ้โห เห็นไหม เอาลูด ไอ้เหี้ย โอ้ย กัดปุ๊บโดดเลยเห็นเลย นั่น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 ไปนู่นแล้ว แม่งชอบทำผมเหวอ นั่นไง ผมบอกแล้วมันพุ่งมาซัดแล้วน่ะ วัดนี่ไง เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วแม่งมีอาการ เอาติดเลย ชิบหาย คุดเหรอ โอ้โห มาทั้งถุงอ่ะ เอามาทั้งถุง มาครับ เอาหลุดมาแล้วครับ นี่ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม เบ็ด ตัวที่สอง ตัวเล็กนิดนึง เห็นไหม ซัดเลย อ้าว หลุดแล้วเห็นไหม <laughs> บีบเงี้ยง ปลดง่าย กรวบนะครับ สีดำ ทำงานแล้ว หาตัวต่อไป สองแล้วนะ Texas rig ตกง่าย นะ เชื่อผม ลองดูครับ ง่ายด้วยตะกั่วเม็ดเบ็ดตัว แต่ต้องดูอุปสรรคดีๆ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า แนวนี้ดีกว่า จริงๆแถวนี้ผมมี เอฟ ซี ผมอยู่นะ <laughs> เป็นน้อง เป็นเด็กผู้ชายเขาชอบตกปลาเหมือนกัน นั่นกัดแล้วครับ ตามมามากัดเลยเห็นไหม ผมบอกแล้ว นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยสายวิ่งไปนู่น มาแล้วครับ ป๊อกอีกแล้วนี่เห็นไหม โอ้โห เบ็ดเขาคมจริง นี่ เทียบกับเหยื่อปลดง่ายเห็นไหม แล้วนี่เอง <laughs> ไป มันอยู่ใต้ผักตบครับ ผมกอผิวน้ำมา มันออกมาซัดทันที นี่เมื่อกี้มีตัวซัดอีกแล้ว แว้นเยอะครับ คลองแบบนี้แว้นเยอะ ถามว่าสนุกไหม มันก็สนุกอะ <laughs> แต่ส่วนมากก็อยากได้ปลาใหญ่เนาะ เอากัดอีกแล้วมั้งน่ะ ฟองแตกน่ะ น่ะ มาอีกแล้ว โอ้โห อุดพอดี เห็นเปล่า นี่ครับ บีบเงี้ยงปลดง่าย สีแล้วนะ นับป่ะ อย่างเงี้ย นับได้ป่ะ เอาขึ้นมาก็ปลดอยู่ดีอ่ะ <laughs> อ่ะไม่นับก็ได้ เท็กซัสคลองนะ นู่น เวิร์ก เวิร์กพวกนี้ร่มๆด้วย อาจจะมี เพราะนั้นก็ทอยไป ขึ้นบกไปเลย นั่นกัดแล้วครับ จริงด้วย เห็นไหม ฟองแตก ผมบอกแล้ว ลากไปแล้ว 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 ลากไปทางขวาเห็นไหม ลากไปทางขวาแล้ว วัดสวนหลุด โอ้ย โอ้ยโดด โอ้ย ติดอะไรมาแทนวะเนี่ย กัดเลยครับ โอ้โหติดถุง หายเบื่อปลา ปลาบ่อเลยใช่ไหม <laughs> พามาตก ปลาคลองนะครับ ก็ สนุกสนานกันไปแบบนี้ อ่า ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ โอ้โห ก็จะบันเทิงกันไป สายคลอง คงจะถูกใจนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จดี เอาขึ้นมาได้ห้าตัว เอ้ย เอาขึ้นมาได้สามตัว นะครับ โดดโชว์ลอยๆ สองสามตัวเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ไม่ไหวร้อนแล้วครับ เที่ยงแล้ว หมดเวลา สวัสดีครับ ดูดู โอ้โห ฟองเต็มคลองเลยปลาช่อนไง ฟองปลาช่อน ไม่ใช่ฮะ เรือมันแล่นผ่านไปเมื่อกี้ฮะ ทุย <laughs> หมายแตก